สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยนะคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้ฟังกันเช่นเคยสำหรับเรื่องราวของเราวันนี้นะคะ ไม่ได้มาอัปเดตข่าว แต่ว่าอยากจะมาอัปเดตความรู้ดีๆนะคะ จากอาจารย์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มาบอกต่อให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน โดยอาจารย์จากราชมงคลพระนครของเราค่ะ ได้มีการประยุกต์นำเส้นใยไหม เส้นใยฟิลาเจนนะคะ มาออกแบบเป็นลวดลายผ้ามัดหมี่ ตัดเย็บเสื้อผ้าบุรุษตอบเทรนด์สิ่งทอ 4.0 ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันนี้มีการผลิตเส้นใยที่มีคุณสมบัติพิเศษนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์สิ่งทอมากมายเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เองก็ส่งผลดีต่อทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้ที่สวมใส่ด้วย เช่นเดียวกับเส้นใยฟิลาเจนค่ะ ซึ่งเป็นเส้นใยที่ผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ ประกอบไปด้วยเซลลูโลสจากเปลือกไม้ และคอลลาเจนเปปไทด์จากปลา milkfish ค่ะ จึงทำให้เส้นใยชนิดนี้นั้นมีความปลอดภัย ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังของเรา โดยคอลลาเจนค่ะไม่เพียงเคลือบบนผิวเส้นใยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังคงฝังในทุกโครงสร้างอณูของเส้นใย จึงทำให้มีความคงทนถาวร ไม่หายแม้ผ่านการซักค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV กำจัดกลิ่นอับถ่ายเทอากาศได้ดี และย่อยสลายได้ในธรรมชาติถึงแม้ว่าเส้นใยฟิลาเจนนั้นจะเป็นนวัตกรรมมัลติฟังก์ชันที่ค่อนข้างมีความใหม่นะคะ แต่ว่าหลายๆอุตสาหกรรมเองก็ได้นำเส้นใยนี้ไปผสมผสานและก็ออกแบบตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมากมายเลย เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการใช้งานให้กับคนในทุกกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น เสื้อผ้ากีฬา ชุดชั้นในสำหรับผู้ชาย ผ้าปูที่นอนและปลอกหมอน ซึ่งก็ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งจากคุณสมบัติทั้งหมดของเส้นใยเหล่านี้นะคะ อาจารย์เกชาลาวงศาค่ะ อาจารย์และนักศึกษาปริญญาเอก สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ราชมงคลพระนคร ก็เลยมีแนวคิดที่จะศึกษาแล้วก็ประยุกต์เส้นด้าย ระหว่างเส้นใยไหมกับเส้นใยฟิลาเจนค่ะ เพื่อออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่สำหรับพัฒนาเสื้อผ้าบุรุษและวิธีการตัดต่อ โดยมีแรงบันดาลใจนะคะมาจากศิลปะอิสลามค่ะ มาออกแบบลวดลาย โดยผสมผสานระหว่างผ้าไทยกับศิลปะที่มีความเป็นสากลค่ะ โดยรูปแบบที่แบบเรียบหรูสุภาพแล้วก็เป็นทางการ สามารถที่จะสวมใส่ได้ในกลุ่มสุภาพบุรุษอย่างลงตัว แล้วก็เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับสินค้าแฟชั่นที่มีความแปลกใหม่ด้วย เป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างความเป็นสากลกับความเป็นผ้าไทยมากยิ่งขึ้น ซึ่งนายเกชาลาวงศาค่ะก็บอกว่าการประยุกต์เส้นด้ายผสมระหว่างเส้นใยไหมกับเส้นใยฟิลาเจนนั้น เพื่อการออกแบบลวดลายมัดหมี่สำหรับเสื้อผ้าบุรุษก็จะมีขั้นตอนการดำเนินการผลิตเส้นด้ายโดยอัตราส่วนนะคะก็คือร้อยละ 70 ต่อ 30 60 ต่อ 40 50 ต่อ 50 40 ต่อ 60 และ 30 ต่อ 70 ค่ะ ซึ่งวิธีการเตรียมเส้นใยไหมกับเส้นใยฟิลาเจนนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วย เส้นไหมน้อยเบอร์ 40/1 เส้นใยฟิลาเจน 100% เบอร์ 40/1 ซึ่งจากการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ด้านความแข็งแรง ด้านแรงดึงขาด ด้านการยืดตัวค่ะ ก็พบว่าอัตราส่วนผสมที่ดีที่สุดสำหรับนำมาตีเกลียวเป็นเส้นด้าย ก็คือร้อยละ 70 ต่อ 30 เมื่อทดสอบความแข็งแรงด้านแรงดึงขาดนะคะอยู่ที่ 14.97 นิวตัน ด้านการยืดตัวขนาดขาดนะคะอยู่ที่ร้อยละ 11.12 และด้านขนาดเส้นด้ายนะคะอยู่ที่ 574.7 ดีเนียค่ะส่วนสำหรับการดำเนินการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอมัดหมี่ต้นแบบนะคะก็จะประกอบไปด้วย การดำเนินการตีเกลียวแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยชาวบ้านชุมชนตำบลแตวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะดำเนินการมัดลายผ้ามัดหมี่ต้นแบบ โดยชาวบ้านชุมชนตำบลนาโพ อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการย้อมสีธรรมชาติโดยชาวบ้านชุมชนตำบลกลัดทา อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ดำเนินการพัฒนาลวดลายและทอผ้ามัดหมี่ต้นแบบ โดยชุมชนตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นดำเนินการออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าบุรุษสไตล์เมโทรเซ็กชวล โดยวิธีการตัดต่อ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากแบรนด์ Hugo Boss Produce The Uniform of the German Army 1934 Collection จำนวน 3 Collection ด้วยกัน และสอบถามความพึงพอใจของผู้เชี่ยวชาญที่มีต่อการออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ 5 กลุ่มนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นใยและสิ่งทอ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบเสื้อผ้าบุรุษ และกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการพิจารณาแบบสอบถามในงานวิจัย รวมไปถึงกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการตอบแบบสอบถามความพึงพอใจด้วย ซึ่งจากการวิเคราะห์นะคะจากผู้เชี่ยวชาญที่ได้ลงความคิดเห็นมาก็สรุปว่าด้านของกระบวนการผลิตค่ะ คุณภาพของวัตถุดิบที่นำมาทอนะคะมีความเหมาะสม คุณภาพการทอเนื้อแน่น เรียบสม่ำเสมอทั้งผืน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลความพึงพอใจที่มีต่อผ้ามัดหมี่จากเส้นด้ายผสมค่ะ โดยรวมมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1.94 ได้รับความพึงพอใจในระดับมากที่สุด เมื่อนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง กระเป๋ารองเท้า มีความเหมาะสมของวัสดุที่ใช้ และลวดลายผ้ามัดหมี่ในการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ด้านของสีสันนะคะก็มีความเหมาะสมและลงตัว ความสม่ำเสมอของสี การออกแบบลวดลายผ้ามีความละเอียด ความคมชัดสม่ำเสมอ ลวดลายโดดเด่นน่าสนใจ มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และแปลกใหม่ และมีความเหมาะสมของระยะการจัดวางลวดลาย ส่วนด้านความพึงพอใจของกลุ่มเป้าหมายที่มีต่อเสื้อผ้าบุรุษสไตล์เมโทรเซ็กชวลด้วยวิธีการตัดต่อค่ะ เมื่อพิจารณาถึงค่าเฉลี่ยรวมจากทุกรายข้อของการประเมินนะคะ ก็พบว่าเสื้อโค้ทตัวยาวรูปแบบที่ 5 ค่ะ ได้รับความพึงพอใจเป็นอันดับแรก รองลงมาก็จะเป็นเสื้อสูทรูปแบบที่ 3 เสื้อโค้ทตัวยาวรูปแบบที่ 4 เสื้อสูทรูปแบบที่ 2 และเสื้อกั๊กรูปแบบที่ 1 ค่ะ ซึ่งรูปแบบเสื้อผ้าบุรุษสไตล์เมโทรเซ็กชวลด้วยวิธีการตัดต่อ เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อนะคะก็พบว่ารูปแบบเสื้อผ้าบุรุษสไตล์เมโทรเซ็กชวลด้วยวิธีการตัดต่อมีความสวยงาม ประโยชน์การใช้สอยสีสัน แล้วก็วิธีการตัดต่อลวดลาย มีระดับความพึงพอใจระดับมากที่สุดค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญก็ได้ให้ข้อเสนอแนะ ผู้วิจัยนำไปต่อยอดความรู้ในการพัฒนาเส้นด้ายผสม ระหว่างเส้นใยฟิลาเจน กับเส้นด้ายในกลุ่มอื่นๆ เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาเส้นด้ายที่สามารถเพิ่มมูลค่างานหัตถกรรมการทอผ้าของกลุ่มชุมชนในท้องถิ่นต่างๆ รวมถึงยังผลักดันการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาบูรณาการ สู่การพัฒนาศักยภาพชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งทางผู้วิจัยก็จะมีการนำข้อเสนอแนะ จากผู้เชี่ยวชาญไปต่อยอดในการพัฒนาและรังสรรค์ลวดลายผ้ามัดหมี่ที่มีความทันสมัยในกลุ่มเสื้อผ้าบุรุษในรูปแบบอื่นๆต่อไปค่ะ รวมถึงยังจะเป็นการส่งเสริมแนวคิดนะคะ รูปแบบของการพัฒนาเสื้อให้สามารถตอบโจทย์ตอบความสนองความต้องการ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของกลุ่มผู้มีรสนิยมที่มีความหลากหลาย โดยการนำแนวคิดและอัตลักษณ์ของความเป็นไทย มาผสมผสานกับความเป็นสากลให้เพิ่มมากขึ้นสำหรับผลงานการประยุกต์เส้นใยไหม เส้นใยฟิลาเจน ออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ ได้รับการจดสิทธิบัตรลวดลายผ้ามัดหมี่ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับผลงานวิจัยได้ที่คุณเกชาลาวงศา หมายเลข 097 ค่ะ 140 5304 ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวของราชมงคลพระนครค่ะ ที่เราได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกัน สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ